ล่าสุดคือไม่แดง
อ๋อไอ้ดาด น้องโบ๊ทหายไปไหนมาทำมาเปงแลกดื่มนะเมื่อวานก็แลกนะน้องโบ๊ทนะ ก็ตุย ก็ตุยก็ตุย
ลาลาบายลาลาบาย
ก็ตุยก็ตุยก็ตุย
ลาลาบาย
ก็ตุยก็ตุย
เคส ไม่มีไม่มีพ่อสู้ได้ไม่มีโนวัน
ไม่มีขวานไวหรอ พี่โบ๊ทสวัสดีครับหุยหุยมีคนอยู่
ไม่มีโนวัน ไม่มีเครื่องของเด็ก
ไม่มีรูนด้วย อ้าวขวานแดงเหรอ
เรียบร้อย
ใช่ปะขวานแดงปะ
ขวานแดงทีเดียวขวานแดง ขวานแดงก็โปรอ่ะสองอย่าง
โปร อะไรโปรอะไรแบบอะไรบีส่งติ๊กเกอร์มองหน้าหาเรื่องอีกแล้ว พี่ปั่นอยู่ บ้านรถแดงเหมือนจะมาหาพี่ใช่ ไม่รู้ไม่รู้ไม่รู้ เฮ้ยเชื่อมันเอาโอ้ย เฮ้ยไม่แดง ใครบอกแดงวะ
เพื่อนล้มทีเดียวเลยนั่นน่ะ
โอ้ มันน่าจะเจ็บก่อนแล้วแล้วเราไม่ได้ดูคือคิดว่าขวานแดงก็เลยแบบคิดว่าล้มแล้วก็เลยไม่ได้วิ่งฉีกไป โม ย พี่โบ๊ททำไมไม่เล่นกับพี่กรณ์บ้างให้พี่กรณ์น้องโบ๊ทไม่เคยจะเล่นกับพี่หลังจาก ไป stream คือน้องโบ๊ทหายไปจากพี่เลยพี่เสียใจมาก พี่ร้องไห้น้ำตาท่วมห้องน้องโบ๊ทก็ไม่แคร์ พอน้องโบ๊ทไม่ใช่ไม่ใช้แป้งเด็กแคร์น้องโบ๊ทก็เลยไม่ใช่คนบางแคแล้วก็ไม่แคร์บาง
ขวานหมดกำลังนี่หว่า
เออใช่ครับกำลัง
โอ้โห
วิ่ง
ผมก็ว่าผมกดเดทฮาร์ดไม่ติด
ผมจะเล่นฆาตกรให้แฟรงค์หนึ่งก่อนนะฆาตกรเหรอ ฆาตเกลืออย่างนั้นเหรอ เมื่อกี้เมื่อกี้เราไม่ได้ตั้งตัววะ เฮีย อ้าวกูแตก ไม่เป็นไรครับมีทางหลัง ก็มาอีกสักยก เดี๋ยวเดี๋ยวผมกลับมาบอกฝันดีพี่ตลอดจะเป็นว่าไม่จริง น้องบอกคนโกหก ไม่
คือปั๊บ
เฮ้ย อะไรแบบนี้อีกแล้ว มันเป็นมันแบบมันโดนอะไรแบบนี้อีกแล้ววะคุณดูดิเมื่อไหร่มันจะแก้วะ คือถ้าเป็น patch เก่าอ่ะถ้าเป็น patch เก่าช็อตเมื่อกี้ คือไม่มีทางที่ killer จะตีเราโดนแล้วไม่มีทางที่พับไม้แล้ว killer จะกระเด็นมาหน้าไม้เว้ย คือ killer Dead by Bug ไอ้เชี่ยคือแบบบอกเลยว่าเกมคุณภาพห้าดาวยิ่งกว่าไก่ย่างห้าดาวอีกอะคือแบบกินไก่ย่างห้าดาวแล้วยังอิ่มอยู่เลยแต่แบบเล่นตังค์มาซื้อเกมแพงไม่อิ่มด้วยแถมแบบหัวร้อนด้วยน้องกูแทงหลังไปแล้วไม่นะน้อง
โคตร ไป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 เขาเอา
เวสมีห้าเครื่องกับเฟสสุดท้ายว่ะ
เจอผมไม่โดนไม่โดน
เฮ้ยพี่ต้องหาเครื่องปั่น
อุ๊ยปลารถว่ะวัดซาน
พี่ก็ใส่ลายไปโทษน้องเจนพี่มีหลักฐานไม่ต้องทำมาพูดน้องเจนนั่นแหละ
ความเนียนยกให้พี่เบสเลยครับเนียนตรงไหนเนี่ยเอาวิ่งไปเจอมันอีก
เฮ้ยเครื่องอยู่ไหนวะเนี่ยเครื่องไม่เจอใครก็ได้ฮิวฉัน
เออยังก่อนหนุ่ม
ฮิวฉันเดี๋ยวนะกล่อง
ออกไป ไม่ต้องมายุ่งกับฉัน
เชื่อไม่มีอะไรอยู่ในกล่องเลยเพื่อนเพื่อน
ออกไป ไล่แล้วนะ
ฉันต้องการฮิวสวัสดีครับฉันกลับมาอีกครั้งไปดูดยามาเหรอน้องหนูสวัสดีตั้งตี้งอนพี่กอฟกันครับ
ยังอีก
พี่โบ๊ทไอ้เจ้าใครเปิดกล่องวะเปิดหมดเลยโอ้โหแบบเขียวทำมาเป็นงอนพี่พี่ต่างหากที่ต้องงอนน้องเจน
ยังอีก ถ้าแน่หยอกเออเอาเถอะเต็มที่เลยจะไล่ก็ไล่ไม่สุดเลยกระต่ายตัวนี้ผมงงมากๆเลย
แม่งเราพี่คิดว่าเขาขวานแดงเว้ยแล้วพี่ก็แบบไม่ได้วิ่งฉีกไปเสียจังหวะแรกอะแล้วจังหวะสองก็คือแบบโดนแบบบ้านโอ้ยสองตา
เขาชื่อป๊อปอีกแล้วเฮ้ยน้องจูอ่ะน้องจูจุ่มอ่ะน้องจู
ใช่พี่สักหลุมไหมของเหลือใช่หรออุ้ยน้องเป็นคุณย่าสวัสดีครับเป็นคุณย่าน้องเป็นคุณย่าสวัสดีครับคุณฟิลปึ๊บ
คือล่าสุดแล้วฮิวให้เลย
มา
โอ้
แบ็ค
เอาพี่อ่ะไม่เอาผม
เขาเอาชัวร์นะเนี่ยเขาง้างแบบง้างยาวมากอ่ะพี่ตายแล้วนะ
ผมให้เพื่อนฮิวให้อยู่
เฮ้ยเชื่ออะไรอ๋อมันมี ไม่นะฮะเดีย แม่ง ทำไมแบบว่า เราอ่องแองอ่องแองจังวะตอนนี้ บล็อกเสาบล็อกเสาบล็อกเสา
ผมไปไม่ทันเพื่อนบล็อกทางผมสวย ประเด็นคือเมื่อกี้เพิ่งถอนเสา อืม
ไม่ ไม่ ทุกคนเราตอนนี้เราไม่ย่อนะเราไม่ย่อ คือแบบ เออ เต็มยังครับหมายถึงดูดยาเหรอ พุดดิ้งชาเขียว เหมือนคนไม่เคยทักทายกันเลยแต่ละคนเออเหมือนคนไม่เคยทักทายกันเลย น้องพาน้องพาได้ได้ subscribe แล้วใช่ไหมน้องพาครับ น้องพาได้ subscribe แล้วใช่ไหม
กระทืบเครื่องเร็วนั่นน่ะ
ใช่เหรอ
อืม เอาแล้วเดทฮาร์ดออกทำไมก็มีบอลโล่วัดซัน
เฮ้ย <laughs> เขาไม่รู้เปล่ามันอาจจะแบบเขาปรับมาใหม่
เฮ้ยขวานใหญ่เหรอ
พี่หนูพิมพ์ปะ
อะไรนะน้องพา
พี่หนูพิมพ์ปะ
ไม่เห็นเลย
ไม่เอาอะไร
ไม่มีนี่ พิมพ์
เออ
เนี่ยเหรอน้องปีกุลเนี่ยเหรอเห็นล่าสุดคือน้องปีกุลนะ
หน้าโง่ แต่ว่า คืออะไรอ่ะ เออมันเด้งอยู่เหรอ
เอาเหรอแสดงว่ามันกากดิ ได้ subscribe แล้วเหรอ อย่าลืมไป
ไม่ใช่
ไปใส่นะ
นั่งทำอยู่
เออ อยากแบบจะรอดูรูป subscribe
เป็นรูปดาว
เอ้าเราไม่ไล่เดวิดคิงให้สุดเอ้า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 อยู่ดีๆก็แคมป์ว่ะ
นะ
วัดซัน
น้องเบสปล่อย spacebar แล้วเราออกไปกดกันไหม
ไม่เอาอ่ะผมดื้อด้านดีผมเป็นพวกที่แบบ มี perk มี perk ตัวนักสืบ
ดื้อด้านก็คือ perk ของลุงบินเว้ยคือลุงเอก
ลุงบินอะไรแหละพี่นะมาทนทายาท
เอาเหรอ ดื้อด้านมันขอไอ้นี่ขอไอ้ไอ้หน้าแปะไอ้หน้าแปะยิ้มอ่ะไอ้ไอ้ไอ้
นักสืบ ไปยิ้ม ไอไอ
<laughs> ไอ้ที่มัน
ไอลูกตาเหลือกๆอ่ะ
ไม่ใช่ที่มันเอาความสามารถมาพับไม้ได้อ่ะไอ้หน้าแปะยิ้มอ่ะ perk นั้นอ่ะ ดื้อด้านเขาเรียกว่าดื้อด้าน
ดื้อด้านมาของนักสืบ
ไม่ใช
อันนั้นมันดิ้นสุดพลัง
่ดื้อด้านมันของ
เธอ
ดื้อด้านมันของแปะยิ้มอะไรนะน้องพา
ไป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 ดูไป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 ดู perk รอเลยไปดู perk รอเลยว่าดื้อด้านของใคร
นักสืบนักสืบแถบไม่มีดื้อด้านนักสืบแถบมันล้างสังหรณ์
มีก็มาเป็น ลางสังหรณ์อะไรพี่มันมีทั้งสาม perk ตัวหนึ่งอะ
ดื้อด้านเป็นของไอ้ลุงแปะยิ้ม
ลุงแปรยิ้มวัดซ่าน
อ้าวมาปาขวปาขวานมาแต่ว่า
เออเยี่ยมเลย
โดนยังไงก็โดนเฮ้ยเอาว่าบักโอ้ยบักอ้าวอ๋อเขาเจ็บอยู่แล้วไม่นะบักกรีนทีเพื่อนเราใช้ไฟฉาย
ดูดิ
ชิง
ชิง
เติม
ตาบอดเลยวัดซ่าน
หูขาดเห็นเขาเห็นเขาไอ้นี่ปะเขากระต่าย
ว้าย เออเฮ้ยติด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 ไม่เอาไม่เอาไปไกลๆไปไกลพ่อพุ่ง
คือแบบ lightsaber อะผี
เอาเด็กเอาเด็กเอาเด็ก กลับมาแล้วนะ
เบสเขามาแล้วช่วยเลยจังหวะนี้แหละ
เอาเด็กเอาดิเอาดิดึงเลยละกันเออ ไปแล้วนะไปแล้วนะวิสปินเฮิร์ด
อ้าว แล้วบักเดวิดก็จะตายยาก
สปินเฮิร์ดสปินเฮิร์ด
อุ้ยเดี๋ยวทุกคนเดี๋ยวเดี๋ยวนี้เดี๋ยวนี้เวลาอยู่ในมุมมองเนี้ยเราเรากดปุ่ม enter ด้านด้านด้านขวาสุดของคีย์บอร์ดสลับมุมมองเพื่อนได้เลยตอนแรกผมผมนึกว่าต้องใช้เมาส์
ว้าย โอ้โห เออดี ดี ล่าสุดคือดีครับ ล่าสุดคือดีอะจังหวะเขาปาแล้วผมพับไม้อะจริงๆมันต้องโดนไม้แล้วเนี่ยไม่ใช่โดนผม
อืมคือมันโดนน้องเบสแหละ
ไม่มันจะมีแบบว่าจังหวะที่ว่ามันปาแล้วตอนพับไม้พอดี จังหวะเมื่อกี้คือมันต้องโดน
กลางเรา ไม่ไม่จังหวะเมื่อกี้คือโดนน้องเบสเลย
คือคือมันมันโคตร hitbox อะบอกเลยไม่
มันจะเอาฮุกมาติดที่เสาทำแปะอะไรวะคือแบบ frame rate โคตรตกเลยตอนที่แบบเล่นฆาตกรแล้วของแล้วแม่งระเบิดอะปุ๊บปั๊บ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 เราไปเล่นเกมใหม่เลยชอบโยนเกมเก่งไปโยนไปโยนตอนไหนอะเต้
ของต้นไม้
ชนะมั่งยังครับเนี่ย
ไปกดตาใหม่น้องทาม
ยังเลยครับ ยังเลยครับน้อง